รู้ไหมว่าใครที่เธอ
ไม่ทราบเป็นไงนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
รู้สึกถึงไม่มีนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
ฝันถึงเธอมาตั้งนาน
ไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นคนนั้น รู้ไหมต้องรออีกนานแล้ว
โอ้ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมว่าเธอ
นี่มันล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้ไหมว่าเธอ
โอ้ไม่จริงเขาไม่มีหรอก
รักเธอมาตั้งนาน
ไหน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 
ทำไมไม่รู้ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ รู้นะแต่เผลอเราไม่กล้ากิน ลองคิดแล้วมันคงจะรู้ รู้อยู่รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงหรอก
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะชอบ
ลองดู ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นเป็นฉัน
ว่ายังไง ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่รู้ใจ แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
แล้วเธอเอง พูดอะไร ใจที่จะบอกว่าใจต้องการ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
จะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ใจ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้มากๆเลยนะคะ ดีใจจริงๆที่วันนี้เนี่ยได้มาร้องเพลงมอบความสุขกับทุกคนนะคะ วันนี้สนุกไหมคะ มีความสุขไหมจ๊ะ ชื่นใจจริงๆนะคะ โอ้ตาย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 
ว้า
ว้าวอะไรคะ
โคตรมันเลย ต้องอย่างนี้สิอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้สนุกด้วยกันแบบนี้อีกนะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มเราก็ยิ้มตามไปด้วยนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ